สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา วันนี้มีสินค้านะครับผมได้งานกอใหญ่อลังการมานะครับผมเอื้องม้าวิ่งนะครับผมกล้วยไม้ดินม้าวิ่งงานกอใหญ่ยักษ์อลังการมาก ผมบอกเลยนะครับผมหนักประมาณ 3 กิโลขึ้น กล้วยไม้ม้าวิ่งเป็นกล้วยไม้ที่ชอบแดดนะครับผมเป็นกล้วยไม้มงคลเนาะปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผมชอบแดดปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับผมอันนี้เอาไปตั้งเฉยๆก็ยังออกดอกเลยครับผมเนี่ยเพราะว่าไปเขาเป็นกอมาแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อนผมให้ดูเลยนะครับผมไม่ต่ำกว่า 40 ยอดครับ ประมาณ 3-4 กิโลครับผม กอนี้ผมได้มาในราคาถูกๆผมก็ปล่อยถูกๆไปเลยนะครับผมเพียง 1,200 เท่านั้นผมขอค่าส่ง 60 1,200 บาท ขอค่าส่ง 60 เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับท่านใดที่สนใจกล้วยไม้ดินนะครับผมกล้วยไม้มาวิ่ง โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 แอดไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์ 0959418988 กล้วยไม้มาวิ่ง กล้วยไม้ดินชอบแดดนะครับผมปลูกใส่กระถางกาบมะพร้าวสับ ดินแล้วก็อิฐมอนทุบได้เลยนะครับผมชอบแดด อันนี้ไม่ต้องไปแยกปลูกเลย เอาลงกระถางใหญ่วางโชว์สวยๆเลยเพราะฟอร์มสวยมาก ผมปล่อยในราคาถูกครับผม 1,200 ขอค่าส่งแค่ 60 เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม กล้วยไม้มาวิ่ง ไปลุ้นสีดอกเองนะครับผมป่านี้จะเป็นสีชมพูนะครับผมส่วนมากจะเป็นสีชมพู สนใจโทรมาหาเราได้เลยครับที่เบอร์ 0959418988 ครับ กล้วยไม้มาวิ่ง